นะครับ สวัสดีครับพ่อแม่พี่น้อง มาเกษตร อีสานบ่าวนัชมาแล้วครับ มาแล้ว มื้อนี้มาเก็บบักซีดากันนะครับ บักซีดาฝรั่งครับ ฝรั่ง ปลูกไว้กิน3ต้นนะครับ ปลูกไว้8เดือนแล้ว8เดือนแล้วครับ แต่กินผลผลิตแล้ว มาพามาเบิง เบิงเด้อพี่น้อง บักซีดากิมจูครับ ห่อแน่บ่ได้ห่อแน่ก็เบิ่งเอา ตัวนี้ก็เก็บได้แล้วครับ จึงได้เก็บแล้ว ปลูกไว้กินเอง ฝากติดตามไปนะพ่อแม่พี่น้อง มาเบิ่งกัน ทำมาหากิน เกษตรบ้านบ้าน ซื้อมา10ต้น เหลือแค่3ต้น นอกนั้นน้ำท่วมตายหมด ก็พอได้กินนะพี่น้องเอ้ย มาเบิ่งเอาเด้อนี่ น้ำมันท่วม ก็เหลือพอได้กิน ดกอยู่เด้ครับ วันว่าบ่ดกได้เนี่ย โอ้ย หมดกันหลายเด้อบัดนี้ หมดทั้งนั้นเลย หมดดำ เน่าก็มี นี่ก็เป็นอีกหนึ่งสายพันธุ์นะครับ นี่เป็น ฝรั่ง เขาเอิ้นสายพันธุ์แตงโม นี่ครับ ผมว่าท่านไหนฮอ มันจะปลูกได้5เดือนกว่าๆเนี่ยครับหน่วยซ้ำนี่ ว่าสิฮอแล้วล่ะมื้อนี้เอาไว้2หน่วย เนี่ยครับ ซื้อพันธุ์มันยังบ่ทันแกะออกเลย ซื้อมาลองเบิ่งต้นหนึ่งเขาว่าแซ่บ สีแดงดีเด้อนะ เขาว่า ซื้อมาจากเจ้าของเพิ่นว่า มื้อนี้ก็ลงอีก100 100ต้น เดี๋ยวสิพาไปเบิ่งไปครับ นี่นะครับผลผลิต3ต้นก็ได้คุหนึ่ง หน่วยมัน ปลูกไว้กินเองบ่ได้ว่าเพื่อขาย งามแน่บ่งามแน่ ก็เบิ่งเอา พอได้กินนะครับ ธรรมชาติเห็นว่าหมด อย่างคักเลยหมด ก็นี่แหละครับมา เนี่ยมาฮอดแล้ว ปลูกแซมร่องบักพร้าวนะครับ ปลูกบักพร้าวไว้นำ ปลูกบักพร้าวไว้ก่อน เนี่ย มื้อนี้มาลง100ต้นฮอดแต่แล้วนี่มื้อนี้ แดดก็คักคักขนาดอีหลี แดดนี่ยังมันแดดคักแดดแน่ เนี่ยครับ ฮอดแต่ได้ลงมา100สั่งเขาใส่3เดือนแล้ว ฮอดแต่ปลูกแล้ว บ่ได้ถ่ายตอนปลูกไว้ให้เบิ่ง เบิ่งตอนปลูกแล้วนะครับ ขนส่ง การขนส่งมาหัก บ่เป็นหยังเดี๋ยวมันก็แตกใหม่ นะครับ ปลูกแล้วแล้ว เดี๋ยวสิมา รอบหน้าเดี๋ยวสิมาถ่ายให้เบิ่งใหม่ ว่า สิตายจักต้น สิติดจักต้น เนี่ยครับ แดดคักอีหลี มันจากแดด ก็เลยมาถ่ายพี่น้องเบิ่ง เบิ่งเอาครับ ต้นละ35บาท ก็เพาะชำให้แล้วเรียบร้อย รับประกันติดทุกต้นเพิ่นว่าเด้เจ้าของเพิ่นว่า เฮาก็ ถามมาเบิ่งเอา ว่าสิติดจักต้นตายจักต้น นี่ครับบักพร้าวเฮา บักพร้าวเฮาก็ปีหนึ่งแล้ว ปีครับ3เดือนบักพร้าวเฮา ตัวนั้นเฮาก็สิ ลงบักพริกนะครับ ไถไปแล้วเดี๋ยวสิปลูกบักพริก เดี๋ยวคลิปหน้าสิมาถ่ายปลูกบักพริกให้เบิ่งนะครับ พริกเพาะไว้แล้วเดี๋ยวไปเบิ่งต้นกล้าพริกกัน โอเคไป มาครับ นี่ก็ ของหมองพ่อช่ำ ของพ่อต้นกล้าของพริกนะครับมาหอดแล้ว นี่ครับ ก็หลายถาดด้วยครับ ถาดละ120เพาะเอง เป็นไงครับงาม งามบ่ เบิ่งเอาเลย พี่น้องว่างามบ่ เดี๋ยวค่อยมาเบิ่งผลผลิต รอบหน้านะครับ เดี๋ยวตอนปลูกเดี๋ยวมาถ่ายเบิ่งใหม่ นะครับต้นกล้า เพาะชำ เพาะเองนะครับ ตอนลงจักกี่จักมือละ เป็นไงครับ เป็นจังไงครับเนี่ย มื้อนี้ก็ขอ จบคลิปแค่นี้นะครับคอยติดตาม คลิปกันไหม ตอนหน้าเดี๋ยวสิลงให้เบิ่งใหม่ ขอฝากติดตามน้ำนะครับบ่าวนัชอีสานใต้ เดี๋ยวสิมีคลิปดีๆให้กันเบิ่งไปเรื่อยๆฝากติดตามน้ำได้ด้วยครับ สวัสดีครับ